First blood. You have been slain.
Take this! Thundercloud! Thundercrack! Thundercrack!
Shut down.
Gotcha!
Slain.
Solo kill!
Killing spree.
Thunderstorm! Solo kill!
Monster kill.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobile Legends นะครับ อยู่กับผม PPK.OFFICIAL อีกเช่นเคย
Welcome to Mobile Legends!
เราก็ยังไม่ได้ขึ้นแรง
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เทพนำ เขาสักที นะครับ
Smash them!
ต้องขอ เพราะผมก็ไม่มี เวลาบ้างนะ
All troops deployed!
แล้วก็ เล่นไปก็ เหมือนกับทุกคนเจอนั่นแหละนะครับ ลงโซโล่นะ <laughs> รู้กันดีนะว่าเจออะไร มาดูกันซิว่าตานี้ผมจะ สามารถเอาชัยชนะกลับมาได้ไหม ผมเจอกับ อาร์ลอตนะครับ มันอยู่ปลายหญ้านะ ต้นเกมผมไม่ไหวมันนะ อาร์ลอตเนี่ยต้องเลเวล 4 ก่อนครับ สำหรับ โซละนะ โอ้โห เจ็บ หมายถึงเรานะ เจ็บ มันก็เจ็บอยู่บ้างนะ แต่ว่าไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันตี3ครั้งแล้วมันดูดเลือดนะ อาร์ลอตนะ ไม่ใช่อะไร โอ้ ทุกคน เกือบตายแล้ว ถ้าผมไม่กลัวมันนะ น่าจะได้ฆ่านะ แต่ว่ามันก็แพ้ทางกันอยู่แล้วละ
The fiercer the storm, the more thrilling the ride.
คิดว่ามันน่าจะตีนะอยู่ตรงนั้น
Today's forecast,
โอ้ แห้งแล้ววะทุกคน โอ้ยเฮีย แห้งชิบหาย คิดว่าผมจะได้คิวมันซะอีกอ่ะ เฮีย โอ้โห ตาย2แล้วนะ <laughs> ขี้กระตือเกินดีอ่ะ เฮ้ยทุกคน ไปฆ่าฟาร์มมันหน่อย เดี๋ยวเอาเต่าก่อนนะครับทุกคน ไม่งั้นไม่ไหวกันว่ะ ถ้าเลเวล4นี่ไหวอะผมการันตีปะ ผมไหว อันนี้ เลเวล2มันไม่ไหวอะคุณ มาเดี๋ยวผมไปจัดการมันเองวันนี้ รอดู ฮาดิสอะไร รอดู นี่ คันถ้าเวล4นี่ไหวนะครับ เวล4ขึ้นนะ แต่ ต้นเกมนะไม่ไหวอะ โซล่ามันจะ ไม่ไหวอะพวก อัลฟา แล้วก็ อะไรนะฮามัส ฮามัสนี่ตัวตึงเลยครับตัวแก้โซล่าเลย อันนี้ผมบอกตรงๆ ผมบอกจริงๆจากใจนะ จับกูมาในโซล่ากับ ก็หงอยเลยอะ ขอเถอะขอที่ ขอให้ใช้อันตีก่อน <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้นะผมสับ skill หนึ่งไม่โดนนะครับ skill หนึ่งหรือ skill สองนี่แหละ ไม่โดนมันอะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่ผมนั้นเป็นอะไรไม่รู้ สับไม่โดน เจาะบ้านไปแล้ว ยืนอยู่ตรงนั้น มันก็ไม่กล้าจะสู้ผมแล้วนะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยยืนกันหนีครับ เอาแหละบาดนี้เอาแหละ ไม่ได้แดกกูแล้ว มาดูดเลือดเต่าเอาครับทุกคน ต้องรออันตีกันนะ โดนเขาลุม โอ้สังเกตดู skill นะ ultimate skill และไซส์ skill หนึ่งซกพิกเลือดเต็มเลยครับทุกคน เลือดขึ้นเยอะมากนะสำหรับโซล่า รู้สึกว่ามันจะดูดเลือดแรง แต่ว่าเลนบนเนี่ยเราเนี่ยเป็นยังไงเนาะ
Ever get beat up by a cloud?
สู้ชีวิตขนาดนะผู้คน ผมต้องไปเติมหน่อยละ มันถอยแล้ว
The tribe elder once said, The only compass an adventurer needs is their determination.
โอเคถอยแล้วก็ถอย ถอยแล้วกูก็ถอยได้ แต่ว่าข้อดีมันมีแองเจล่านะทุกคน มันสามารถสิงได้ตลอดเวลา ขอป้อมกลางก่อนก็แล้วกัน โอ้โห มันอยู่ตรงเนี้ยอาร์ลอสนะ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะไม่มาอยู่นะ แต่ว่ามันมาเสย
Wispy, fluffy, stormy. I can be any cloud I want.
เพราะว่าน่าจะไหวนะ เมื่อกี้นะว่าจะดักเอานะ เพราะมันมาตรงนี้ แต่ว่ามันไม่มานะ เอ้า ป้อมผมหาย ใครไปลอยป้อมผมวะ ทุกคน ต้องเป็นบักยีนนะทุกคน ผมคิดว่านะ ต้องใส่ ผมว่าต้องใส่แน่ๆนะ ยีนแน่นอน
Our turret has been destroyed.
<coughs>
Our turret is under attack.
นี่ก็เก็บเงินไปก่อน
The enemy has slain
โอ้โห ยีนได้
An enemy has been slain.
เลียวมอสตายอีกนะ
Takes me to new places.
โอ้โห ป้อมเข้ากันไว้ ผมได้ทั้ง3ป้อมอ่ะ ป้อมบนผมก็ได้ ป้อมล่างผมก็ได้
The fiercer the storm, the more thrilling the ride. Thundercloud!
เอายิง ผมเปิดเกาะสะท้อนนะยิงเลยเจ็บตัวเองนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย ยิง วอบแวบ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 บางอันวอบแวบวอบแวบ <laughs> ตายทุกคน วิ่งเข้ามาเจออันติผมซะงั้น เสียใจด้วยครับ คุณได้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้ว
You can't have an adventure without getting some sand in your shoes.
แต่ว่าประมาทเลทเกมไม่ได้นะครับ เพราะว่าของเขาตามเรามาทันนะ มันก็ มีโอกาสที่เราจะแพ้มัน ตายรัวๆอย่างเงี้ย เก็บแองเจล่าไปก่อน เดี๋ยวตีลอสต่อเลยครับ ไม่เปิดโอกาสให้ศัตรูนะ เราจะเอาลอสเลย เราจะไม่เปิดโอกาสให้ศัตรูอันนี้กูลาดเอง ไม่ลองนะน้อง โอเค สวยงาม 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 ตอนนี้รู้สึกว่าเดินเกมสวยยังไงไม่รู้
How you find an oasis in the desert? Just believe that it's there.
มิยะก็เก็บได้นะ ผมเปิดอติแต่ว่าไม่ทันนะทุกคน
The wind's just right.
แฟงโก้ดึงโดน โอเค สวยครับ จบเลย จบเลย ตอนนี้เล่นซิลๆนะฮะ โอเค ถือว่าซิลๆครับ ชนะไป แต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะได้เอ็มนะ ถ้าเป็นผมคงน่าจะดี เล่นมานานแล้ว แพ้มานานแล้ว <laughs> นานๆทีเจอทีมดีๆตอนไหนครับ โอ้ เราไม่ได้นะ 9.0 ไม่ได้ ผมตาย2นะ เฮ้ย อิมิยะมันช่วยได้กว่าผมอะ ทุกคน แต่ว่าคิวเนี่ยเท่ากันนะ ก็ได้อยู่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย